หลวงตาครับ
การปฏิบัติมันต้อง
สอบถามความคิดเห็นหลวงตาครับว่าตอนนี้มันเป็นวิกฤตศรัทธาที่ คนไทยเนี่ยเหมือนอกหักกับพระภิกษุสงฆ์เนี้ยแล้วก็เหมารวมไปเลยเงี้ยหลวงตา
มันธรรมดามันธรรมดาเจ็บ
อยากจะเตือนสติอะไรบ้างไหม
ถ้าจะมองถึงว่าวิกฤตโดนกระทบ มีผลกระทบไว้มีแน่นอน ตั้งแต่เริ่มจาก ทิศแย้มมา จากสีกาเกณฑ์มาสีกากอบสีกากอบก็ว่าใหญ่แล้วนะ แต่พอมา ทิ
ทิศอลงกต
ศอะไร
ที่จอครับ
ทิศจอดหรือทิศเกรียงไกรหรือทิศอลงกต <laughs> เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ พูดนี้ไม่ได้เหยียบย่ำซ้ำเติมนะพูดถึงหลักการของเนี้ยมันมีผลกระทบต่อพระแน่นอนบอกว่ามันเป็นมีผลกระทบต่อจิตใจหลายๆคนเพราะเขามีคนศรัทธาเขาเยอะมากผลเสียก็ต้องเยอะมากเหมือนกันเหมือนสึนามิเลยแหละตอนนี้ และพระเนี่ยมันก็ต้องกระทบ เพราะคลื่นมันใหญ่มากเข้าใจไหม มันไม่ใช่กระทบแต่พระหรอกกระทบตำรวจด้วย จริงกระทบทุกวงการเลยเพราะว่ามันมีทั้งตลกมีทั้งอินฟูมีอะไรเห็นไหม มันกระทบทุกอาชีพอ่ะ แล้วก็พระด้วย แต่ จำไว้ ยังมีพระสิ้นคิดอยู่ จริงไหม ยังเป็นพระเอกอยู่ นะจริง
ไปฝากวางตู้บริจาคได้ไหม
เพราะว่าหลวงตาไม่มีตู้อยู่แล้ว ตั้งแต่ต้น หลวงตาว่าตั้งแต่บวชมาตั้งวัดมา หรืออยู่ตรงไหนหลวงตาก็ไม่มีตู้บริจาคอยู่แล้ว หลวงตาก็ ไม่มี พระป่า ไม่มีกฐินอยู่แล้วและหลวงตาก็ไม่รับนิมนต์ไปสวดเอาซองคนอยู่แล้ว นะ เพราะหลวงตาจะเน้นในภาคปฏิบัติอย่างเดียว จำไว้ เพราะฉะนั้น หลวงตาก็เลยไม่มีเงินวัด เพราะหลวงตาก็ไม่ได้สร้างวัดหลวงตาเป็นที่พักสงฆ์และเป็นพุทธอุทยานซึ่งไม่ได้ขึ้น กับคำว่าเป็นวัด
อย่างนี้ชื่อวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อย่างนี้สามารถตั้งได้เหรอครับเพราะว่ายังไม่ได้เป็นวัด
เอ้าคำว่าชื่อเนี่ยพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์คือวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มันเป็นชื่อมานานตั้งแต่พ.ศ. 2526กูไม่ได้เป็นคนตั้งเนี่ย ใช่ไหม
เพราะผมเคยเห็นหลายที่ก็คือส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่าสำนักปฏิบัติธรรมอะไรก่อน
ที่นั่นแต่ไม่มีใครเป็นเจ้าอาวาสแค่หลวงตาเป็นประธานสงฆ์กูไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนี่
เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจผิดคิดว่าก็คงมีหลายคน
ไอ้แขกเนี่ยทิศแขกเนี่ยมันก็มีภพชาติเยอะมเหสีเยอะ ชาติภพกำเนิดมีมเหสีหลายคนก็เลยสึกไปอยู่กับมเหสีซะ
ท่านอยู่ที่นั่นนานเลย
ไม่รู้สิ แขกเนี้ย ไม่ใช่อาจารย์หลวงตานะเป็นเพื่อนกัน สมัยก่อนหลวงตาอยู่ในป่าเขาเคยไปหาหลวงตาไปกราบหลวงตาไปฟังธรรม นะเมื่อ20 กว่าปีก่อน อย่าเข้าใจผิดนะ
แต่ตอนนั้นเป็นพระอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นพระ นะ
คำว่าวัดนี่ต้องได้ตั้งเป็นวัดก่อนใช่ไหมถึงใช้ชื่อ
สำนักสงฆ์นี่เป็นวัดแล้วขึ้นว่าเป็นทะเบียนวัดแล้วแต่ไม่ได้ยังไม่มีวิสุงคามถ้ามีวิสุงคามค่อยจะเรียกว่าวัด
วัด
นะ
ถ้าสมมติผมอยากจะตั้งวัดผมยังไม่ได้ขึ้นเป็นวัดผมไม่สามารถใช้ชื่อวัดได้ใช่ไหมต้องขึ้นสำนักสงฆ์ก่อนนี่
ที่พักสงฆ์แล้วก็สำนักสงฆ์แล้วก็ค่อยเป็นวัดถ้ามีวิสงครามแล้ว
ที่พักสงฆ์ ถ้าไปใช้ชื่อวัดเลยคือผิดไหม
มันก็ไม่ผิดหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งวัด จำไว้ก็เขาขึ้นป้ายไว้26 ปีแล้ว ไม่ใช่พ.2526 มัน40 ปีแล้วเข้าใจไหมทีนี้เมื่อกี้ปัญหาที่เจฟถามอาจารย์เจฟถาม ว่ามันสะเทือนไหมสะเทือน 1,000,000% เลยเพราะว่า เขาตั้งใจมาหลอก มานานแล้วนะเขาก็เลยเป็นคนที่สร้าง อาณาจักรของเขาใหญ่มากจำไว้ ตำรวจหรือใครเลยไปเจาะเขายากไม่มีใครกล้าแตะหรอกเพราะว่ามันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากเข้าใจไหมเพราะมันยาวนานมา40 ปีอ่ะ30 กว่าปีอ่ะเข้าใจไหม
เป็นระลอกใหญ่มากเพราะไม่หยุดหย่อนแล้วหลวงตา
โอ้ทุกวงการนะซึ่งดูแล้วหลวงตาว่า พอมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นโดนกระทบแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นบ่อแล้วก็โดนหินทุ่มลงไปแล้วมันขึ้นมันก็กระทบไปหมดเห็นไหม เห็นไหมทุกคนก็ จะพยายามคนใกล้ชิดอะไรก็พยายามจะเดือดโดดหนีละแต่นั้นเป็นสิ่งที่ผิดที่มองไม่เห็นนะเรายอมรับความจริงไม่ได้เราก็จะเหมือนอย่างนั้นเหรอที่จริงมันไม่ผิดหรอกนะเหมือนหลวงตาเนี่ยก็เอาเงินให้สีกานะให้บ่อยหลวงตาเนี่ยให้บ่อยกว่าพวกนี้อีกให้บ่อยกว่าทิดแย้มอีกหลวงตาให้เงินสีกาเนี่ยให้แทบทุกวันหลวงตาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีสีกาเนาะเป็นผู้หญิงที่หลวงตาเอาเงินให้คนละ 2,000 เขาก็เรียกสีกานะผู้หญิงอ่ะ จริงให้ทุนการศึกษาเนี่ยก็เป็นสีกานะ มันไม่ได้ผิดหรอกเอาเงินให้สีกาแต่มันผิดที่พาไปเอาสีกาเนี่ย มึงเข้าใจไหม นี่คือมันผิดเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น เหมือนกับบอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะตอนนี้มันสะเทือนถึงตลกถึงนักร้องอ่ะ ถึง เห็นไหมบอกว่าไปเอาเงินไปแสดงเอาเงินอย่างเงี้ยเอาเงินพระ เอาเงินวัด
ล่าสุดผมก็เพิ่งไปวัดที่มีพระพิฆเนศใหญ่ๆเนี่ย แต่ก่อนเคยเห็นว่าต่อแถวยาวเหยียดเลยเนี่ยเพิ่งผ่านมาล่าสุดไม่มีเลยตอนนี้เงียบกิ๊บเลย
มันเป็นความเสื่อม มันไม่ใช่ศาสนาเพราะพระพิฆเนศไม่ใช่ศาสนาพุทธนะเป็นศาสนาฮินดูแล้วพระไปทำได้ยังไงล่ะ
ครับ
จริงไหม อย่างเวสสุวรรณสุวรรณอะไรอ่ะมันเป็นเทวนิยมทั้งหมดใช่ไหมเรามาพูดเรื่องนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปออกไปเดี๋ยวมันจะไม่เคลียร์ไง วันนี้พระสิ้นคิดขอพูดหน่อยไม่ใช่พูดเพื่อจะเหยียบย่ำซ้ำเติมใครพูดถึงเรื่องธรรมะเรื่องปัญหาถ้าเรามองอีกมิติหนึ่งอย่างพระสิ้นคิดเนี่ยก็มีลูกศิษย์เป็นตลกเยอะ เป็นศิลปินนักร้องดาราเยอะมวยก็เยอะทุกวงการออกจากคุกมาก็มาหากูเยอะ จริงไหม แต่พระสิ้นคิดเนี่ยมันจะอีกเวอร์ชั่นหนึ่งคนละอย่างกันเลยตรงกันข้ามกันเลยเพราะว่าหลวงตาจัดคอนเสิร์ตจัดบ่อยแต่หลวงตาจัดคอนเสิร์ตไม่ได้หาเงินเข้าวัดนะจัดฟรีอย่างงานกาชาดเนี่ยกูจัดฟรี ผู้ว่ามาหากูเนี่ยเพราะว่าเขาไปจ้างศิลปินไม่ได้อย่างไปจ้างหมอลำอย่างเงี้ย ถ้าพวก เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่รับจัดงานเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษ
โอเคได้ครับ
<coughs> organize กูพูดได้อยู่หรอก แต่กูนึกไม่ได้โตโยต้าฮอนด้าเนี่ยกูพูดได้อยู่ภาษาอังกฤษนะ จริงไหมพอ organize ไปจ้างสมมติว่าไปจ้างหมอลำเขา300,000ก็ให้เขาไป150,000เขาก็บอกติดงานจริงไหม ติดงาน เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เคยตั้งคณะ หลวงตาเคยอยู่กับศิลปินพวกนี้ มึงรู้ไหมคณะหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็250ชีวิตหมอลำเนี่ยรู้ไหมมึงจ้าง300,000เนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้ว220คนเนี่ยคนละ500เอาคนละ500มันแสนกว่าแล้วนะไม่ยังไม่พูดถึงเรื่อง จริงไหมมึงจะให้เขาอยู่ได้ยังไงมึงก็เห็นใจคนอื่นเขามั่งสิมึงต้องมองความเป็นจริงจริงไหม เขาก็ผู้ว่าจนต้องมาหากูทำยังไงจะได้ศิลปินงานกาชาดกูบอกไม่มีปัญหาเฮ้ยคณะนี้ได้ไหมได้ถ้าพระสิ้นคิดโทรไปเฮ้ยมึงมาเล่นหน่อยนะครับ มาเล่นเสร็จเห็นไหมกูออกตังเองกูไม่ให้ผู้ว่าออกนะไม่ได้ใช้เงินงบหลวงเลยจริงไหมและมันต้องไปขายบัตรเอาเงินมาให้ถวายวัดหลวงตาเนี่ยนำเงินส่วนตัวของหลวงตาที่มีอยู่ที่จ้างเลย เขาอ่ะปกติมึงจ้างเท่าไหร่ว่าเขาจ้างมึงเราถามแกล้งถามไปอย่างนั้นแหละที่จริงหลวงตารู้320,000เราให้350,000เลยมึงเอาไป350,000นี่แหละคือพระสิ้นคิด คนอื่นไปจ้างเนี่ยเขาต้องไปทำสัญญานะกูไม่ต้องคำพูดกูมีค่าดั่งทองคือกูไม่โกหกคำไหนคำนั้น อย่างกูจ้างตลกไปเล่นเนี่ยไปเล่นที่สิงห์บุรีเนี่ยกูไม่รู้เลยไปเล่นที่ไหนแต่รู้ว่าจะเป็นจังหวัดสิงห์บุรีกูให้ไปล้านหนึ่งเลย ไม่ได้หาเงินเข้าวัดไม่ได้ขายบัตรฟรีมึงรู้ไหมเขาก็จะได้มีงานและ ตลกเนี่ยไม่ไปเล่นกับกูเนี่ยเขาไปเล่นฟรีแต่กูเนี่ยกูเห็นแล้วการเดินทางเขาไปมึงเป็นผู้นำคนเป็นครูบาอาจารย์คนเนี่ยมึงจะให้เขาเดือดร้อนเหรอกูไม่ได้ใส่ซองให้ 2,000 นะกูให้คนละหมื่นเลยเขาไม่ได้ขอกูหรอกอย่างไผ่พงศธรเนี่ยไปเล่นวันเกิดกูเนี่ยยกทีมไป ค่ามันรับงาน220,000ถ้าไปเล่นฟรีมึงรู้ไหมไผ่ต้องควักที่จริงเขามีศรัทธาในตัวหลวงตาหลวงตาว่าคนดีๆอย่างนี้กูต้องส่งเสริมมึงกูไม่เอาเปรียบมึงกูไม่ทำร้ายมึงขอให้มึงรวยๆขึ้นไปเถอะกูให้มึงเลย220,000สักคำหนึ่งก็ไม่มีเขาไม่เอาไม่เอามึงก็ไปทำบุญที่อื่นเว้ยเข้าใจไหมแต่ ทางไปจัดแล้วว่า อย่างเขาบอก70-30หลวงตาไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่าเขาไปจัดปุ๊บเพื่อหาเงินเข้าวัดใช่ไหมเป็นงานแสดงคอนเสิร์ตการกุศลมึงรู้ไหมมึงไปจัดการกุศลเนี่ยค่าใช้จ่ายมึงต้องมีค่าเวทีค่านักแสดงอะไรหลายๆอย่างจริงไหมแล้วได้กำไรเท่าไหร่มึงค่อยถวายวัดมึงไม่ใช่เหรอ อาจจะได้ มา ค่าใช้จ่ายเขาอาจจะ800,000จริงไหมมึงอาจจะถวายแสนกว่าบาทอันนั้นถือว่าหาเงินเข้าวัด ไม่ได้กันว่า70-30ไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นก็มี อย่าไปตีความ ไปมากมองหลายๆมิติจริงไหมอันนี้ไม่ได้แก้ตัวให้นะทั้งหลวงพ่อด้วยทั้งวัดด้วยจริงไหม เราอย่าไปมองอย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมกันนะมองปัญหาจริงๆซึ่งหลวงตาเนี่ยไม่เคยชอบหลวงพ่ออลงกตมาแต่ต้นนะจริง
หรือว่ารู้อยู่แล้ว
รู้ เพราะว่าด้วยนิสัยของพระกรรมฐานพ่อหลวงตาอยู่ในวงการพระมามันไม่ใช่วิสัยของสมณะสาลูกหลวงตานี่เคยพูดเมื่อ10 ปีก่อนนะเคยพูดกับคนใกล้ชิดไม่ได้ไปพูดอะไรหรอกเขาพูดถึงเรื่องวัดพระบาทน้ำพุอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับวัดนะหลวงตาพูดถึงเกี่ยวกับคนอยู่ในพระบาทน้ำพุ ไม่ได้พูดถึงองค์กรนั้นหลวงตาว่าหลวงตามีความรู้สึกว่า หลวงตาเคยพูดว่าเขาโกหกแต่ยังไม่บวชเพราะคนหลวงตาพูดบ่อยๆคนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีเห็นไหมมันเกินวิสัยมึงรู้ไหมกูอยู่กับหลวงปู่กูอยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่เนี่ยมีตู้บริจาคอยู่ 3-4 ตู้ ทุกวันเนี่ยพวกเราเป็นพระกรรมฐานพระเลขาเขาจะไปเปิดทุกอาทิตย์ปีหนึ่งยังพันกว่าล้านเลย 3-4 ตู้ จริงไหม เงินสดนะสมัยนั้นมันยังไม่มีเงินโอนไม่มีอย่างเงี้ยจริงไหม
หลวงตารู้จักตั้งแต่สมัยแรกไหมครับที่ตอนนั้นสมัยยาเสพติดอะไรเงี้ย
ไม่พูดถึง หลวงตาจะพูดให้ฟังแต่ วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมีอยู่ทุกเซเว่นกูว่ามั้งอยู่ทุกร้านค้าอยู่ตามโรงพยาบาลมึงว่ามันจะมหาศาลไหมเงินสดอ่ะจริงไหมอยู่กับแท็กซี่เขามี และแกก็บิณฑบาตตั้งแต่เช้ายัน3 ทุ่มมีไหมพระบิณฑบาตยาวนานขนาดนั้นมันผิดวิสัยไง และเงินมันเยอะมากไอ้เงินไอ้เส้นเงินพันกว่าล้านเนี่ยจิ๊บจิ๊บ
วันนี้ฟังก็แปลกเหมือนกับมีการว่า
สำหรับหลวงตาพูดอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะเพราะหลวงตาเห็นอยู่หลวงปู่อยู่กับหลวงปู่เนี่ยแกก็จะให้กรรมการมานับเอาเข้าธนาคารนับเข้าธนาคารนะไปเปิดมาทีหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเป็นพันกว่าล้านแต่นี่มันมหาศาลมากเงินสด
ตู้ มีหน้าใครอยากวางตู้ให้ไปลงทะเบียนได้ด้วยอย่างเงี้ย <laughs> มีแปลกอยู่
และมันผิดวิสัย แค่เลี้ยงคนแค่นี้นะจริงไหม
เพราะบางทีผมคิดว่าของอย่างวัดเราเงี้ยครับเฉพาะค่ากินเดือนวันละแสนก็ตอนนี้นะปัจจุบันก็เกือบพันคนอย่างเงี้ย
ไม่เกือบละพันกว่า
บาง ครับแต่บางวัดเงี้ยคนก็น้อยกว่าหลายๆอย่างก็เลยว่าสงสัยว่าเอ๊ะมันมีค่าใช้จ่ายอะไร
โอ้มึงไม่เห็นกูตอนนี้กูบอกเจ้าหนี้กูเนี่ยยกมือขึ้นเนี่ยกี่ล้านเนี่ยเจ้าหนึ่ง10 ล้านกูกู้มานะ ใครไม่ได้เป็นหนี้กูนะกูเป็นหนี้อันนี้เจ้าแรกนะตอนนี้นะแต่ละปีเนี่ยกูเป็นหนี้มันไม่ต่ำกว่าปีละ10 กว่าล้านมีปีนี้จะเพิ่มมาหน่อยเพราะว่าเครดิตกูดีขึ้น จริง กูซื้อรถมาบริจาคเนี่ยให้เสียไอออกก่อนเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า80 คันเฉพาะเจ้าเดียวนะซื้อมาบริจาคให้องค์กรต่างๆนี่คือเป็นคนซื้อรถให้กู กูซื้อเอง จำไหมกูมีอะไรกูก็ขายหมดแหละตอนเนี้ย จริงไหม มึงเห็นกูไปตั้งตู้บริจาคไหมล่ะเห็นกูไปกูกำลังจะชวนปินไอ้ปินอยู่เมื่อตอนแล้วไปซื้อรถเข็นมามึงเข็นกูไปบริจาค
วนรอบเมืองโบราณแล้ว
เพราะว่าคู่แข่งไปแล้วกูจะไปทำสร้างที่แทนกูว่าอย่างเงี้ยเข้าใจไหม คือมันผิดวิสัยมันเงินมหาศาลมากแล้วเอาไปทำอะไรอ่ะจริงไหมแต่สำหรับหลวงตาไม่มีเงินวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่พระ300 กว่านะ แม่ชี400 กว่าฆราวาสอีก200 กว่ามันพันกว่าคน นะหลวงตาเลี้ยงคนเดียว กูต้องหาเงินเลี้ยงคนเดียวไม่ใช่เลี้ยงจากคนในวัดนะ กูยังแบ่งปันให้คน
นอกวัดอีก
ข้างบ้านด้วยนอกวัดด้วย เขาบอกทำไมไม่ไปตรวจสอบมันตรวจกูมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วล่ะตำรวจไม่ได้กินแกลบนะเว้ยทั้งทหารทั้งตำรวจทุกองค์กรนักข่าวเต็มแล้วไปบวชชีบวชพระก็มีไป บางคนไปอยู่กับกูเกือบ2 ปีค่อย กูจับบวชชีเลยนะบวชพระเลยน่ะ
พาว่ามาสืบอะไรเงี้ย
มาสืบนี่ขอบวชเถอะว่ะเพราะกูเป็นคนเปิดเผยและบัญชีหลวงตาก็มีบัญชีเดียวและเงินวัดมันก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นวัดและกูก็ไม่มีเงินกูก็ไม่มีผ้าป่ากฐินไม่มีตู้บริจาคไม่มีจัดงานหาเงินมันไม่มีเงินกองกลางเพราะวัดเราไม่มีจุดประสงค์นั้นเลย จริงไหมล่ะมึงตรวจสอบกูมันจะไปตรวจยากอะไรล่ะเพราะกูมีบัญชีเดียวแต่ต้นเส้นเงินมึงก็จะรู้อยู่จริงไหมมันมีบัญชีเดียวทำไมจะยากอะไรล่ะมันยากที่ว่ามึงต้องตั้งข้อหากูก่อนมึงค่อยไปตรวจบัญชีกูได้มึงรู้ไหมเพราะมึงจะตรวจบัญชีส่วนบุคคลมึงต้องขอหมายศาลรีบมาตั้งข้อหากูถ้ามึงอยากตรวจอ่ะกูมีบัญชีเดียวเข้าไปขอธนาคารยังไงมันก็ตรวจได้อยู่แล้วจริงไหมทำไมจะตรวจไม่ได้กูเนี่ยยินดีเลย จริงไหมล่ะตรวจสอบพบเส้นเงินมาจากไหน มาจากมึงก็มาตรวจสอบเมืองโบราณด้วยถ้าพบเส้นเงินจากเมืองโบราณจริงไหมจากวิริยะด้วย จากน้ำมันพืชเกสรด้วยจากบริษัทแหลมทองจากบริษัท เชอร่าจากบริษัทโกกิจริงไหม
ผมด้วยผมด้วย
เส้นเงินจะมาจากพวกนี้แหละจริงไหม จริงไหมเพราะพวกนี้เขาโอนให้กูเนี่ยเป็นเดือนอย่างโกเกะนี่เดือนละแสนอีโกเกะเนี่ยอย่างบริษัทแหลมทองน่ะ แหลมทองเนี่ยเขาให้เดือนละ50,000ให้หลวงตา อีแป๊วเนี่ยแม่เสียไอเนี่ยให้เงินเดือนกูเดือนละ30,000แต่ให้เป็นรายปีปีละแสนแสนเหรียญนะ จริงไหมกูนาลีอุปถัมภ์ กูจะบอกให้มึงดูหน้าตากูก็รู้ <laughs> แหม กูไม่ได้สำออยนะไม่กลัวจริง ถ้ามึงรอรวบรวมเงินเดือนกูแล้วทีเนี้ยฮะแหม เด็กน้อยๆก็ 4-5 ล้านละวะ อันนี้คือเขาสนับสนุนกูแต่มันไม่พอหรอกเฉพาะค่ากินกูนะค่าวัตถุดิบละเดือนละ4 ล้านไปดูได้เลยวัดป่าบ่อน้ำเองเดือนละ4 ล้านนะวันละแสนกว่าบาทอย่าลืมนะรวมกันล่ะยังไม่รวมน้ำกับกาแฟนะคนพันกว่าคนมึงยกแก้วกาแฟขึ้นแก้วหนึ่งดูที่พันกว่าแก้วถ้ามึงกินคนละแก้วนะ
น้ำคนละพันวันละพันกว่าขวด
มึงเอาสิมึงกิน2
2,000ด้วย
ขวดมันก็2,000 กว่าละเห็นไหม จริงไหม
เฉพาะน้ำอย่างเดียวนี่ก็จุกแล้ว
โอ้โห แล้วกุฏิละ900 กว่าหลังล่ะ มึงไม่ถามมั่งอ่ะและถนนหนทางสายไฟค่าไฟค่าน้ำกลัว
ค่าน้ำค่าไฟ
และที่วัดนี่ฟรีหมดเห็นไหม เธอจงไปลองดูเถิดมึงไม่ต้องตั้งข้อสงสัยหรอกไหมใครห้ามมึงเข้ามึงไปไหนมึงกูไม่เคยถือเป็นคนศัตรูกูสักคนนะมึงไปได้หมดเลยไปวัดอ่ะ เพราะวัดนั้นเป็นสาธารณประโยชน์เป็นของแผ่นดินเป็นของศาสนาเป็นของเราทุกคนจริงไหม มึงจะไปอยู่กี่วันกี่เดือนอยู่ฟรีกินฟรีไปอยู่สินะแต่จะมาด่ากูต่อหน้าแล้วกูต่อย จริงไหมเปิดตลอดนะ
ประตูวัดมีด้วย
ไม่มี ประตูวัดกูไม่เคยมีเลยใครก็ไปได้
ผมก็ไปไม่เคยเห็น
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์และปลอดภัยด้วย นอกจากจะมานั่งเหมือนคนมาถามกูเนี่ยถ้ามีคนมานั่งต่อหลวงตาต่อหน้าจะทำไงกูก็ต่อยสิอยู่ดีๆอย่ามาด่ากูอะจริงไหมมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจริงไหมกูให้คนอื่นเนี่ยกูให้มาตลอดชีวิตกูนะจริงไหมกูไม่ใช่เพิ่งมาทำบุญตอนมาบวชนะเว้ยกูทำบุญตั้งแต่กูยังไม่บวชกูปฏิบัติธรรมเป็นพระขาวมาเนี่ยเกือบโอ้ยตั้งแต่พ.ศ. 2542อ่ะเข้าใจไหมกูไม่ใช่คนรวยนะแต่กูเป็นคนไม่ขาดตังค์กูไม่เคยขาดเงินนะจริงไหมกูขาดแต่ความรักแค่นั้นแหละ <laughs> เพราะที่ขาดเนี่ยคือมันล้นมาก <laughs> จริงไหม
ครับพอเกิด เผยแพร่ไปมันส่งผลทำให้ประชาชนในประเทศไทยเนี่ยเกิดความเกลียดชังพระภิกษุเนี่ยหลวง ตาจะให้สติหรือเตือนสติเขายังไงดีครับ
เกลียดก็เกลียดไปสิเรื่องของมัน จริงไหมไปให้สติมันทำไมมันอยากเกลียดมันอยากโง่จริงไหมให้มันโง่ตามสะดวกมันเถอะจริงไหมอย่าไปสนใจมันเลยมึงรักกูกูรักมึงมึงรักมึงเกลียดกูกูเกลียดมึงมันก็ยุติธรรมดี จริงไหมไม่ต้องไปหากูหรอกให้กูอยู่คนเดียวมั่ง จริงหนีจากกูไปหมด <laughs> จริงๆกูบวชมากูก็อยู่คนเดียวมาตลอดชีวิตกูไม่ใช่จริงไหม ถ้ากูเป็นห่วงอย่างนั้นอย่างนี้กูทุกข์ตายห่าเมียกูเป็นสุดที่รักกูยังทิ้งมาเลยเข้าใจไหม
หลวงตาครับแล้วตอนนั้นที่หลวงตาใบ้หวยแม่นๆแล้วถูกแล้วรถเป็นขบวนไปตอนสึนามิเนี่ย
ตอนนี้ก็แม่น
ทำไมหลวงตาถึงได้แบบ เปลี่ยนกลับไปเลยไม่อีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
มีแต่กูจะบอกนะจริงไหม จริงไหม มีทำไมจะไม่มีนะจำไว้นะ คนที่เขาลงทุนอยู่กับหลวงตามาอยู่กับหลวงตาเนี่ยหลวงตาเคยพูดว่ากูเนี่ยหล่อลึกมึงต้องดูกูนานๆอีกสัก10 ปี20 ปียิ่งหล่อเข้าใจไหมความหล่อของกูอะจำไว้อีกคำหนึ่งนะกูประกาศไว้ตรงนี้เลยให้ทั่วโลกได้ยินถึงกูจะเป็นพระยังไงกูจะเป็นบุคลากรของศาสนาที่ดีกูจะไม่ทำชั่วเด็ดขาดและกูจะไม่ทำให้คนอื่นคนที่มาศรัทธากูผิดหวังในตัวกูเด็ดขาดมึงจงจำไว้นะไม่มีทางกูจะทำให้ลูกศิษย์กูเนี่ยผิดหวังในตัวกูเนี่ยไม่มีทางกูเป็นโยมก็ตามกูจะไม่ให้คนที่รักกูเนี่ยผิดหวังในตัวกูเลยสำหรับกูนะกูยอม ทุกอย่างกูถวายชีวิตเลย ต่อความดีต่อศาสนาต่อแผ่นดินต่อชาติบ้านเมืองจำไว้มึงอย่าว่าแต่กูบวชเลยกูไม่บวชกูไม่ทำเด็ดขาดความชั่วเนี่ยกูจะบอกให้ตั้งแต่ปี42มาเนี่ยไม่มีทาง ที่เขาบอกว่ากูเจ้าชู้กูไม่ได้เจ้าชู้ แต่กูเป็นคนถูกย่ำยีต่างหากมึงต้องมองอีกมุมหนึ่ง จริง เหมือนคดีเนี่ย เห็นไหมคดีมีแต่ภาคผู้เยาว์ แต่ภาคผู้เฒ่าทำไมไม่มี จริงไหม บางทีมึงอย่าไปโทษแต่คนผู้เฒ่านะมึงโดนเด็กจัดการก็มีจริงไหมมันไม่ยุติธรรมนะกฎหมายบางทีกูบอกไว้แก้หน่อย จริงไหม
ตาคนนี้ก็เป็นเครื่องการันตีแล้วนะครับ ที่หลวงตาได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณมา2 ปีซ้อน
มันรับไม่ได้หรอกอันนั้นเขาก็ยิ่งได้รับรางวัลเยอะกว่ากู
ครับ
ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อย่างเงี้ย จริงไหมเขาได้เป็น ศิษย์เก่าดีเด่น อะไรเยอะแยะมากมายจริงไหม
ครับ
ส่วนกูนี่จบป.4 โดดมาอยู่แต่ในบ่อนในซ่อง จริงไหม
ครับ
แล้วกูก็อยู่ในติดคุกติดตารางมาจริงไหม
ถ้าทางจะได้ประเทศสอนเขาแล้วมั้งเนี่ย
ใคร
เขาเตรียมจะเข้ากันแล้วในสองคนน่ะ
โอ้ยโดน
ไปเจอหลวงตาแน่ไหมเนี่ย
อย่างนี้สอนใครไม่ได้หรอกเขาเป็นโมฆะมึงเข้าใจคำว่าโมฆะไหม คนโกหกเนี่ย เรียกว่าโมฆะกูเคยพูดตั้งแต่ทำไมกูย้ำ คนโกหกหนึ่งครั้งมึงจะโกหกอีกกี่สิบกี่ร้อยครั้งเพื่อจะปกปิดการโกหกครั้งแรกของมึง มึงก็เลยกลายเป็นคนโกหกมันเป็นโมฆะคำว่าโมฆะคือคำพูดเชื่อถือไม่ได้เหมือนตดนี่มีเสียงมีกลิ่นด้วยเหม็นด้วยนี่คือคนโกหกคนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีไม่ได้อาถรรพ์ในศีลกูไม่ได้ฆ่านะแต่กูมีศีลกูอาถรรพ์จริงสำหรับศาสนาเนี่ยกูยอมถวายชีวิตเลยจะบอกให้กูนี่แหละคนปกป้องศาสนาคือปกป้องความดีงามของพระธรรมวินัยของศีลธรรม นี่ปกป้องแบบกูเนี่ยไม่ใช่ไปทำร้ายใครจริงไหมกูไม่ได้เหยียบย่ำซ้ำเติม ทิศอะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
อารมณ์กด
ใช่เหรอ
<laughs>
กูยังไม่รู้ว่าทิศอะไร กูยังงงๆอยู่นั่นเนี่ยนะเพราะฉะนั้น คนเราเนี่ยเนาะมันมีทั้งดีและไม่ดี ทุกอย่างมันมีสองด้าน ต้องมองด้วยการสติอย่ามองเป็นอคตินะจำไว้จริงไหม ถ้าเรามองเป็นกลางๆเราก็จะเห็นทั้งฝ่าย เราจะแก้ปัญหาสิ่งพวกนี้ได้ถ้าเราลำเอียงหรือมีอคติเมื่อไหร่เนาะมันก็จะไม่เกิดปัญญาจำไว้ นะโลกเป็นโลกแห่งการเรียนรู้นะ จำไว้นะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเมตตา ให้โอกาสคน มีน้ำจิตน้ำใจไม่ใช่มีศาสนาไว้เพื่อทำร้ายกัน คนมีธรรมะไม่ใช่มีธรรมะไว้เสียแทงกัน มีธรรมะ เพื่อมีแต่ความเมตตา มีแต่ ค้ำจุนจิตใจของคนเกื้อหนุนผู้คนให้เจริญรุ่งเรืองในทางที่ดีที่งาม วันนี้หลวงตาก็ได้พูดสัพเพเหระทำไมดูน้อยจังวะดูน้อยจังวันนี้กูพูดนานด้วยนะเนี่ย
ครับ
ฮะ
ร้อนครับวันนี้ช่วงนี้ครับ
ร้อนไหมกูมีแอร์นะเนี่ย นะวันนี้ก็แค่นี้ก่อน
ครับ
พรุ่งนี้ค่อยพูดเรื่องสมาธิก็ได้
<laughs> ไปเรื่อย
โอเคโอเคอ่ะ
ๆอ่า